สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คอกหอยนัดซำสูงครับอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับแต่พร้อมหอยนัดแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้มีมาแบ่งจากโตครับ
มือหนีมีมาหารายการครับ
หารายการ
ครับผม
ตัวแรกเลยรายละเอียดเลยครับ
ตัวแรกเป็นแม่ท้องครับ แม่ท้องพอเก่าเจริญได้หาเดือนครับ
เอกสารมีไหมครับ
ครับมีครบครับ ครับท้องที่สองเลยครับ เนี่ย
รับประกันทองเนาะครับ
ครับประกันท้องครับ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ส้นสูงร้อยสามสิบแปดบวกลบครับ
นี่ร้อยสามสิบแปดครับ
ครับ
อ่างครับเอาเดินหนามาอีกครับเดินหนาเยอะหน่อยนะ
อ่างครับตัวนี้
เพราะว่า แดดแดดออกแล้วแดดออกแล้ว
ครับ นี่ครับ
อ่างยาวเลยล่ะครับสายพัฒนาเขาบ่ควรพลาดครับ
ครับ
เอายางไปครับวนไปเลยเบิ้งไทยเบิ้งหางบ่มีตำหนิเนาะ
ครับว่ามีตำหนิครับผม
นี่ครับ เดินหน้าไปครับ
ครับ
นี่ครับ จอดหันแล้วครับ นี่ครับเบิ้งลำเนื้อลำตัว
ครับ
อ่างลึก อ่างเลยครับแม่นี่ ทองแล้วหาเดือน
ครับผมทองหาเดือนครับพอเก่าเจริญครับ
นี่ครับ ทองสองในทองครับยังสดสดอยู่ครับยังได้อีกหลายตัว
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่ผมเปิดไว้หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าพันบาทครับ
ครับ
ราคาพอเลี้ยงเลยครับนี่อ่างแห้งครับนี่ แสงเขาพอปันไดนะครับพวกนี้มันคึมครับคึมแล้วก็แดดคึมแล้วก็แดดครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งงามๆนะครับ นี่ครับเบิ่งครับห่างเลึก ถึงควายอันแมงบ้านแมงมีเพิ่นตอม
แม่ครับแม่งเหลือกจอเพิ่นครับ
ได้บ่นิ่ง นี่ครับเบื้องด้านหน้าครับ แล้วก็บ้านหน้าเขาครับคออ่องเอือกมักเผาครับนี่แข้งขา บ่มีตำหนิครับ อืม นะครับขอเบอร์โทรครับ
ครับเบอร์ติดต่อศูนย์เก้าเก้า
ครับ
ศูนย์สี่เจ็ด สี่สองสี่สี่ครับ
อืม add ไลน์เบอร์นี้นะครับ
ครับผม
เฟซบุ๊กก็ตามที่ผมแปะไว้ให้ครับ
ครับ
นี่ครับ พอผิดหวังครับแม่นี่อ้าง
ครับ
อ้างดีหลีครับ
ครับ
ตัวต่อไปเลยครับ ครับแม่ที่สองเขาละเอียดเลยครับแม่นี่
ครับตัวนี้เป็นสาวท้องแรกครับ สาวท้องแรกได้หกเดือนครับ
ทองก็พออะไรครับ
ท้องกับพอบิ๊กเบิร์ดครับ
บิ๊กเบิร์ด
ครับผม
เอกสารมีเนาะ
ครับผม
เอกสารมั้งครับ เป็นสาว
ครับ
ทองแรกอยู่ครับบิ๊กเบิร์ด
ครับผม ครับบิ๊กเบิร์ดครับ
หกเดือน
ครับผมหกเดือน
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกลบครับ
นี่ครับถือว่าเป็น เป็นควายสาวสาวทองแรกนี่ครับ
ครับ
อนาคตไกลเลยครับร้อยสี่สิบครับ
ครับ
ทองเราหกเดือนนะครับเอายางโชว์ครับ ควายสาวทองแรกครับนี่ เมืองไทยเมืองหางครับ โมมีตำหนิครับรับประกันตำหนิให้ครับนี่จอดทันแล้วครับ
ครับ
นี่ครับเบิ้งครับ เรื่องความสูงม้าครับนี่ นี่ครับ เชียงเชียงครับจับได้ใบได้เอาด้านหน้ามาครับมาเนี่ย บ่ผิดหวังนะครับวันนี้ผู้ใดหา ควายท้อง ราคาบ่แพงไปเลี้ยงครับนี่ ค่าแบ่งปันแป๊บหนึ่งครับโฟกัส อืม นี่ครับ อัตลักษณ์ควายไทยเหือกหมักเผานานา ได้ครับสาย พัฒนาเขาแบ่งเท่าไหร่ครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นเก้าครับ
นี่ครับท้องหกเดือนแล้วดิครับ
ครับ
สายพัฒนาเขา แนะนำแบบนี้เลยครับราคาบ่แพง
ครับ
พ่อเลี้ยงครับพ่อเลี้ยงนี่ครับเบิ้งครับลำเนื้อลำโตดีเลยครับ เอาครับตัวต่อไปเลยครับ ครับแม่ที่สามเขาละเอียดเลยครับ
ตัวนี้ก็เป็นสาวท้องแรกครับ
ทองครับพอไดครับ
ท้องก็พอท้องคุณครับ
แต่ยักเดือนครับ
ได้หกเดือนครับ
หกเดือนแล้ว
ครับ
ทองแรกครับนี่ โอ้นี่ครับ ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ส้นสูงร้อยสามสิบสี่บวกลบครับ
นี่ครับสายพัฒนาเขา
ครับ
เป็นควายสาวทองแรกนะครับสองตัวนี้ นี่ครับเบิ้งอัตลักษณ์ควายไทยครบครับ
ครับ
สายพัฒนาเขาลำเนื้อลำตัวกับประมาณนี้แหละครับ พัฒนาเอาไปหาควายงามเอาครับ ในคาที่มันบ่แพงครับ แบงค์เท่าไหร่ครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดสี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
ครับ
นี่ครับเขาก็เริ่มต้นจากที่ครับผู้ใด งบบ่สูงเนาะ
ครับผม
เลี้ยงนี่ครับงบบ่สูงเงินแสนก็ได้หลายโต นี่ครับเอาไปเลี้ยงข้าวเดียวกับคลอดแล้วครับเห็นผลงานนะครับนี่ นี่ครับเอาย่างย่างครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ เอาครับตัวต่อไปนะครับ ครับแม่ที่สี่เฮ้าละเอียดนะครับ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกครับแม่ลูกตัวเมียครับ
แม่ แม่ลูกตัวเมีย
ครับแล้วก็แม่กระท้องครับ แม่ท้องได้ สามสี่เดือนนะครับ
ท้องก็พอไดครับ
เป็นพ่อพ่อเดียวกันครับตัวนี้นะครับ
อืมพอ
พ่อครับพ่อทับตัวรับจ้างครับ
รับจ้าง อืม
ครับแต่ก็ส่งลูกบ่กี่ไรครับ
นี่ครับเบิ้งลูกเป็นลูกได้อีกเดือนครับเนี่ย
ลูกได้หกเดือนครับ
โอ้โตโตโตหนาดีครับ
ครับ
ถึงเป็นพอรับจ้างธรรมดาแม่ธรรมดา
ครับ
แม่สูงเท่าไหร่ก็
แม่ร้อยสามสิบบวกลบครับ
นี่ครับสายพัฒนาเขาธรรมดาเนี่ยครับเบิ้งแต่ให้ลูกมาหนาตึบเลย
ครับ
เอายางโชว์ครับ นี่ครับแม่เพิ่นกับอัตลักษณ์ควายไทย
ครับ
เด่นครบเลยเหรอครับคอผูกโบนะ ตาแต้มแจ่มแก้มคออ่องเกือกผูกโบคน นี่ครับน้ำเนื้อน้ำโตดีเลยครับสำหรับสายพัฒนาส่วนสูงประมาณนี้ครับ
ครับ
นี่ครับ ลูกเพิ่นเจ็บตาบอกว่านี่น้ำตาออก
แมงครับลูกแมงต่อมจังน้อยครับ
อืมเราเป็นอย่างนะครับ
ครับเราก็หายครับเอา
เดี๋ยวหายครับน้ำเกลือเป่าเป่าเนี่ยอย่างน้อย
ยาเตรียมแล้วครับ ครับ
ช่วงนี้ต้องระวังนะครับหน้าฝนเนาะ
ครับ
แมงมีแมงอย่างหลายข้อครับผมไปเนี่ย แมงมีตอมตาเนี่ย นี่ครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางครับลูกโตดีแล้วครับเบิ้ง ไผ่ม้วนหมดทัน
ครับ
แบ่งเท่าไหร่ครับโฟมนี่
ผมนี่ ไอเปิดสี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้า
ครับสองตัว
ซื้อสองได้สามดิ
แม่นครับผม
นี่สี่หมื่นเก้าครับเพราะว่าเพิ่น แม่เพิ่นบ่สูงมาไหนเนาะถือว่าในสายพัฒนาเขา
ครับผม
เออในสายพัฒนาเขาตัวในท้องเพิ่นกระทับพอบานๆมาไว้ให้ครับพอรับจ้างแต่ก็ให้ส่งลูกตัวดีอยู่ครับ
ครับ
หนาดีอยู่หนาอ้างเลือกดีอยู่ นี่ครับเอาไปพัฒนาต่อไปครับราคานี่ถือว่าโคตรคุ้มเลยครับ
ครับ
โอ้คุ้มมากเลยล่ะครับ คุ้มเลยครับ เอาครับตัวต่อไปเลยครับ ครับแม่ตัวท้ายเฮา
ครับผม
แรงเดียนครับ
ตอนนี้เป็นแม่แยกลูกผสมกับเก่าเจริญพานรอบเอ้ยล้อพานรอบครับ
ล้อผ่านรอบ
แม่ครับรอบเพื่อนมือนี้นะครับผม
รอบมือนี้เนาะยังนิ่งอยู่เนาะ
ครับผม
เอกสารมีเนาะ
นี่ครับผม
มือนี้เล่นมาผสมมัน
แม่ครับผสมวันวันถี่เดียวเลยครับ ผสมวันที่หาครับ รอบสังเกตกับสัตว์เพื่อนมามือนี้แล้วครับยี่ห้า
อืมนี่ครับ
ครับ
ยี่สิบมือพอดีครับ
แม่ครับ
เดี๋ยวเขาจะเบิ้งไปน้ำกันครับหันครบครบยี่สิบมือเราเป็นลักษณะอะไรแต่ว่า
ยี่ห้ายี่หก ครับ นี่ครับเพิ่นก็ยังนิ่งๆอยู่ไหมครับ
แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ
จุดเด่นแม่นี่เลยคือเงาอีหลี
แม่ครับลำตัว
บรรทัดหลังตรงเงา
คิงดีครับตัวนี้
คิงดีเลยล่ะ เอายางครับเบื้องไทยได้ป่ะนี่ เงาดีบรรทัดหลังหลังตรงดีอ่างเงาเนื้อหนังดีเบื้องไทยครับเบื้องไทย จิมหดหดอยู่ครับรุ่นต่อไปครับ นี่ครับ เป็นกระบงประมาณนี้แหละครับเบื้องจิมเบื้องน้ำมันนี่แหละครับเบื้องไทยเบื้องหาง ควายผสมได้ยี่สิบมือพอดีครับ คุณนะครับลำเนื้อลำโตยาวครับแม่นี่หน้าเขาหน้ากระบาลสวยเลย วงเขาสวยแล้วครับเบื้องยืนดีเชิดดีพร้อมครับ ควายหัวเบา นี่ครับแบงค์เท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่ผมเปิดไว้สี่หมื่นสามครับ
สี่หมื่นสามพันบาทถือว่าเป็นควายยาวอ้างหนา
เอาไปรุ่นครับนะฮะ
คิงดีเลยครับนี่หันทองมานี่ก็ มีคาหลายก็นี่แหละครับนี่
ครับ
นี่ครับ อ่ะครับจอดฮะละพูดนะครับ งามครับแม่นี่ ขอเบอร์โทรติดต่อครับบอกสถานที่ตั้งขอเขาหน่อยครับ
ครับสถานที่ตั้งอยู่บ้านกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับเบอร์ติดต่อศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ สอง สี่ สี่ครับ
หอยนัดเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับควายทั้งเบิดเขามาเบิ้งเลยครับควายท้องเนี่ยมักท้องท้องกับมีครับแม่ลูกท้องทุกโตครับ
ครับ
มีแม่สุดท้ายเขานี่แหละล้อ ผ่านรอบ
ครับ
ผ่านรอบมานี่ละ
แม่นครับ
เงียบเงียบอยู่ครับล้อรุ่นรอบสองอีก นี่ครับเขามาต่อรองได้ทุกโตเนาะรับประกันตามนี้
ครับประกันตามนี้ทุกตัวครับ
มีบริการส่งครับโทรเข้ามาคุยกันครับเบอร์โทรที่ให้ไว้แล้วก็เฟซบุ๊ก ที่แปะไว้ให้ครับอืม นี่ครับ ครับผมฝากไว้พี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับมีขอบคุณห้อยนัดครับ
ครับสวัสดีครับผม